ป๋าแหง็มสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุครับ
Okay.
จังหวัดนครสวรรค์ประตูสู่ภาคเหนือตั้งจุดบริการประชาชนเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับพลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาคผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนก่อนข้ามสะพานเดชาติวงศ์เข้าสู่ภาคเหนือที่เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักครับ
ดูแลประชาชนที่จะเดินทางผ่านไปผ่านมานะครับอำนวยความสะดวกให้ที่พักดื่มน้ำแนะนำเส้นทางตลอดจนดูแลเรื่องรถเสียนะครับรถฉุกเฉินซ่อมแซมนะครับ
ทดสอบอุปกรณ์ความพร้อมในการให้บริการประชาชนร้อยตำรวจตรีดรวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักบอกว่าพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
บางทีอาจจะพูดกันไม่ได้ยินนะครับ อาจจะมีเหตุอะไรอยู่ไกลๆนะครับ จะได้ใช้โทรโข่งนะครับ สามารถติดต่อประสานงานได้ครับหนึ่งสองสามใช้ได้ดีนะครับ
ชัดเจนฮะเยี่ยม
เนี่ย เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักจุดบริการด่านแรกของจังหวัดนครสวรรค์พร้อมอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการกตัญญูผู้สูงวัยห่วงใยใส่ใจสุขภาพเนื่องในวันผู้สูงอายุและสงกรานต์ สิบสาม เมษายนจัดกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารเพลมอบเกียรติบัตรเชิดชูผู้สูงอายุสุขภาพแข็งแรงที่มีอายุ เก้าสิบห้า ปีขึ้นไปครับพร้อมทั้งร่วมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาหารไทยร้อยตำรวจตรีดรวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักบอกว่านอกจากนี้ยังมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับผู้สูงอายุด้วยครับ
โดยการตรวจนะครับวัดสายตาโดยการแจกแว่นให้นะครับตรวจเลือดนะครับตรวจโรคตรวจเบาหวานให้ตรวจความดันให้นะครับก็ได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องมาเป็นจำนวนมากนะครับ
ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านร้องเพลงฉ่อยเต้นกำรำเกลียวรุ่นใหญ่ตัวจริงเสียงจริงของแท้ครับ
ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเราจะได้กันไหม ได้ไหมแล้วก็ได้ไหม ฉันว่าและฉันจะไม่รอ ฉันว่าและฉันจะไม่รอฉันว่าจะขอนายกฉันก็ได้ คนละพันก็คงจะพอจะได้ไปกิน ต่อสบาย เอชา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 
และไฮไลท์ก็คือกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุมอบสิ่งของและเงินให้ผู้สูงอายุ สองร้อย คนในนามบริษัทจาวิรัตฟู้ดจำกัดหรือปาระจาวิรัตครับ
เราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยจะดูแลพ่อแม่พี่น้องที่สูงอายุผู้ที่ติดเตียงผู้ที่เจ็บป่วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดเตียงนะครับเราก็มีการออกไปตรวจนะครับไปเยี่ยมนะครับนะแล้วก็มอบของ อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นขวัญกำลังใจให้กับท่านนะครับแล้วมีการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยโทรมาห้านาทีถึงที่เพื่อที่จะนำผู้ป่วยนะครับไปส่งยังโรงพยาบาลเพื่อให้หมอรักษาดูแลด้วยความปลอดภัยโดยรวดเร็วทันใจนะครับ
ไม่ใช่ดูแลเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ เด็กแรกเกิดก็ดูแลครับ แถมยังส่งเสริมการมีบุตรอีกต่างหากด้วยครับ
คนแรกนะครับเราจะมอบเงินให้ทันทีนะครับ คนละ ห้าพัน บาทถ้ายังทำได้นะครับยังมีแรงอยู่นะครับนะวันที่สองเอาไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าแรงยังดีอยู่เอาคนที่สามไปเลยครับ หมื่นห้าพัน ถ้าคนที่สี่ได้อีก สองหมื่น เลยครับนี่นโยบายของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักที่จะเพิ่มประชากรนะครับ
ที่อื่นผู้สูงอายุเป็นเรื่องปกติ แต่คุณไพรินทร์โตอิมรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักบอกว่าที่นี่สาวโสดวัยแปดสิบปีไม่เคยแต่งงานเลยก็มีนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ท่านอาจารย์ที่ท่านเป็นครูนะคะ ท่านสอนเด็กๆนักเรียนให้มีความรู้สูงๆเป็นข้าราชการใหญ่ๆ เป็นนักการเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ เลยท่านก็บอกโอ้โหไม่ต้องละสอนคนอื่นเขาให้สูงขึ้นไปดีกว่า ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ค่ะ
มหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยห่วงใยใส่ใจดูแลผู้สูงอายุให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจครับ ชมรมจิตอาสาผู้สูงอายุล้านนาจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดคอนเสิร์ตและการประกวดนางงามผู้สูงอายุหัวใจสมาร์ทควีนล้านนา Volunteer ซีซั่นหนึ่ง
ผู้สูงอายุของเราต้องมีกิจกรรมนะคะ ไม่ใช่ผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านเฉยๆนะคะ แต่พวกเรารวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
งานนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะเจ้าเข้ามาดูเข้ามาชมความสามารถของผู้สูงอายุของเรานะเจ้า เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่แก่ผู้สูงอายุทุกท่านนะเจ้า
อายุก็แปดสิบสาม แปดสิบสี่แล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้สูงอายุทั้งหมดนะคะ เราต้องทำตัวเราให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่า ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าแก่แล้วแก่เลยนะคะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ เที่ยวเชียงใหม่ไปร่วมให้กำลังใจผู้สูงอายุด้วยกันนะครับ
Okay.
ประกันสังคมส่งแรงงานกลับบ้านหยุดยาวสงกรานต์ห่วงใยลูกจ้างผู้ประกันตนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าเพื่อรณรงค์การลดอุบัติเหตุขณะเดินทางให้ความรู้สิทธิประโยชน์ต่างๆรวมถึงแนะนำการใช้สิทธิการรักษาพยาบาลแก่ลูกจ้างผู้ประกันตนที่เตรียมเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวสำนักงานประกันสังคมได้จัดกิจกรรมสปส.ห่วงใยลูกจ้างผู้ประกันตนเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางในโอกาสวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นย้ำให้ผู้ประกันตนพกบัตรประชาชนติดตัวตลอดขณะเดินทางหากเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับสามารถเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทันทีโดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายครับเพียงแต่ให้ญาติหรือผู้ใกล้ชิดรีบแจ้งโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมทราบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับครอบครัวประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับช่วงถามแรงตอบแรงนอกจากเตรียมน้ำสะอาดให้ชาวบ้านเล่นน้ำสงกรานต์ได้อย่างพอเพียงแล้วการประปาส่วนภูมิภาคเตรียมอะไรให้ชาวบ้านอีกครับนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการสองรักษาการแทนผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่จะใช้โอกาสในช่วงวันหยุดยาวเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนากปภ.ได้มอบน้ำดื่มบรรจุขวดให้แก่ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุตามจุดตรวจหน่วยบริการประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ดื่มน้ำสะอาดผ่อนคลายและคลายร้อนเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางตลอดจนให้กำลังใจอาสาสมัครที่อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ สืบสานประเพณีไทยเล่นน้ำอย่างสุภาพใช้น้ำอย่างประหยัดตรวจสอบระบบน้ำประปาก่อนออกเดินทางปิดก๊อกน้ำป้องกันการรั่วไหลที่อาจจะเกิดขึ้นทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน